ครับวันนี้ก็ พามาดูอีเห็นเครือนะครับ เนาะนอน ตัวนี้ตัวเมียนะครับเนาะ ส่วนตัวผู้ ตัวนี้ตัวเมีย อืม อาบน้ำเพิ่งเสร็จนะครับเนาะ อาบน้ำก็เลย เอามาตากแดดให้แห้งหน่อยนะ หนาว ตัวนี้ตัวเมีย ตัวนั้นตัวผู้ ตัวเมียเริ่มจะ ผสมพันธุ์จะดุหน่อยนะครับเนาะ ตัวเมียจะเป็นตัวยาวๆหน่อยนะ ยาวๆใหญ่ๆยาวๆ ตัวผู้แต่ตัวใหญ่กว่าตัวเมียนะ นี่ตัวผู้ตัวอยู่ข้างหลังนะ ยังหนาวอยู่เลยยังสั่นอยู่เลย ตากแดดให้แห้งให้หายสั่น ตัวนี้ตัวผู้นะ ตัวผู้ตัวผู้ ตัวนี้ตัวเมีย ตัวนี้ตัวเมียนะ นอนอาบแดดเลยนะ หนาวสั่นไปเลย